ยาขวดเนี้ยฤทธิ์แรงกว่าขวดที่แล้วมากเลยนะเจ้าคะคุณดาวเจ้าขาเพียงแค่ใช้นิดหน่อยนะเจ้าคะก็ถึงตายเลยนะเจ้าคะ คุณดาวจะเอาไปเบื่ออะไรเหรือเจ้าคะ
ฉันจะเอาไปเบื่อแมวแก่ๆที่ชอบลักกินขโมยกินสิ
น้องดาวจะให้พี่วางยาพิษหม่อมย่าเหรอคะ พี่พี่ทำไม่ได้หรอกครับ อยู่ดีจะให้พี่ไปฆ่าหม่อมย่าได้ไงครับน้องดาวครับ ทำไมให้พี่ทำแบบนี้
พี่ต้อยขา ต้อย น้องก็ไม่ได้ให้พี่ต้อยฆ่าหม่อมนี่คะ น้องก็แค่ให้พี่ต้อยอะ วางยาหม่อม แค่ให้หม่อมเป็นอัมพาต และพอเราสองคน ได้แต่งงานกัน เราก็เลิกให้ยาหม่อม และหม่อมก็จะอาการดีขึ้น หายเป็นปกติดีเองละค่ะ
เหรอครับ
ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีใคร มาขัดขวางเราได้อีกต่อไป
แต่มันก็เป็นยาพิษอยู่ดีค่ะน้องดาวครับ แล้วแล้วถ้าเกิดหม่อมย่าไม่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 หายแล้วแล้วถ้าหม่อมย่าตายขึ้นมา พี่แมวครับพี่พี่พี่ทำไม่ได้ครับ น้องดาวครับพี่พี่ว่ามันน่าจะมีวิธีอื่นนะครับน้องดาวไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้แล้วเหรอคะ ที่ที่มันทำง่ายกว่านี้
แล้วพี่ต้อยมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหมล่ะคะฮะ
โอ้น้องดาวคะ
ในสายตาของพี่ต้อยเนี่ยเราคงจะเลวมากใช่ไหมคะที่คิดจะให้พี่ต้อยอะวางยาหม่อมอะ ถ้าอย่างนั้น ก็เชิญพี่ต้อยแต่งงานกับคุณรถไปเถอะค่ะ ส่วนยาพิษเนี่ย เราจะกินเอง
นี่น้องดาวจะทำจริงเหรอคะไม่ไม่ไม่เอานะครับน้องดาวอย่าครับ
ปล่อยนะ
น้องดาวอย่าอย่าทำแบบ
ปล่อยนะ ถ้าเกิดว่าชาตินี้เราไม่ได้แต่งงานพี่ต้อยแล้วก็เราจะกินยานี่เองเราจะตายเองเราจะกินเอง
ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ครับไม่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 โอ้พี่ยอมแล้วครับพี่ยอมแล้วน้องดาวครับน้องดาวใจเย็นกันน้องดาวไม่เอานะครับอย่าทำร้ายตัวเองนะครับพี่อยู่ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีน้องดาวชาตินี้พี่ต้องแต่งงานกับน้องดาวให้ได้เหมือนกันนะครับ
ปล่อยนะ
พี่พี่ยอมไหมครับพี่สัญญาครับพี่พี่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เราสองคนได้แต่งงานกันนะครับน้องดาวน้องดาวอย่าทำร้ายตัวเองนะครับไม่เอานะคะ นะคะนะนะคะนะคะคนดีครับนะ
ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ก็คงจะเหลือแค่วิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้น ที่มันจะทำให้เราสองคน ได้มีความสุข ได้แต่งงานกัน
จัน
เจ้าค่ะคุณต้อง
จะเอาสำรับไปให้หม่อมย่าเลย
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวฉันเอาไปให้
จะดีเหรอเจ้าค่ะเดี๋ยวจันยกไปให้ก็ได้เจ้าค่ะ
ก็ฉันเพิ่งบอกเดี๋ยวนี้ ว่าฉันจะเอาไปให้หม่อมย่าเอง
เออตัวคุณต้องอย่าละมุน
ฉันบอกให้เอามาให้ฉันไง
เจ้าค่ะ
ไปไหนก็ไปปะ บ้ากันใหญ่แล้วเนี่ย โทษนะครับผมยากค่ะ
นี่ฝีมือปักเขาดีมาก แล้วเขาก็ใช้ ลูกไม้นอกนอก ยกมาเองเลยหรือ
ค่ะค่ะค่ะ ทำแบบยากค่ะ
แล้วเป็นอะไรทำไมมือไม้สั่นขนาดนั้นน่ะ
สงสัย จะตื่นเต้นที่ได้เห็นชุดเจ้าสาวใช่ไหมเจ้าคะ เออให้ละมุนนะเจ้าคะ อืมเดี๋ยวหม่อม ทานข้าวต้มก่อนนะเจ้าคะกำลังร้อนๆเดี๋ยวจะเย็นชืดซะหมด ร้อนๆเลยเจ้าค่ะ
หม่อมหม่อมไม่ยากครับ
อะไรของเจ้าอีกล่ะ
หม่อมหม่อมย่าแน่ใจนะครับว่า ว่าว่าว่าหม่อมย่าอยากอยากอยากทานข้าวต้มอะครับ
<laughs> แกนี่ชอบก้นเจ้าต้องก็ยกมาฉันก็ต้องกินสิ
ครับ
มาฉันกินเองชักช้า
คุณต้องอุตส่าห์ยกมาอย่างนี้เนี่ยมิน่าหม่อมทานเองเลยนะเจ้าค่ะ
หม่อมย่าคะ ต้อง ต้องขอตัวค่ะ
มันเป็นอะไรของมันนะไอ้ต้อง เออ อืม กลับมาได้สักทีนะหล่อน
หม่อมมีธุระอะไรกับดิฉันหรือคะ
อืมเนี่ย ก็ว่าอยากจะให้ลองชุดให้ดูสักหน่อย ดูซิมันเป็นยังไงอ่ะถ้าเผื่อมันไม่พอดีก็จะได้ให้เขารีบแก้
ค่ะหม่อม
อุ๊ย หม่อม หม่อมเป็นอะไรเจ้าคะ หม่อม หม่อม หม่อมเจ้าขาหม่อมเจ้าขาหม่อมเป็นอะไรเจ้าขาหม่อม หม่อมเจ้าขา หม่อม หม่อมหม่อมเจ้าขาหม่อม หม่อมเจ้าขาหม่อมเป็นอะไรเจ้าขา
น้องดาวคะ น้องดาวคะ
ค่ะพี่ต้อย เข้ามาค่ะ พี่ต้อย พี่ต้อย เป็นไงคะ เรียบร้อยไหมคะพี่ต้อย ว่าไงคะ
น้องดาวว่าพี่ พี่ทำไปได้ยังไง พี่พี่พี่ทำไปได้ยังไง แค่พี่โกหกว่าพี่ว่าพี่ตายไปแล้ว ท่านก็แทบจะจะขาดใจ แต่วันนี้ แต่วันนี้พี่มากลับทำในสิ่งที่ พี่ไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้
ไม่เอานะคะพี่ต้อยไม่เอานะคะ พี่ต้อย ฟังน้องนะคะพี่ต้อย น้องบอกแล้วไงคะ ว่าถ้าเกิดว่า เราแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ต้องเอายาให้หม่อม แล้วเดี๋ยวหม่อมก็จะเป็นปกติดีเองค่ะพี่ต้อย นะคะพี่ต้อย
แล้ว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 ถ้าหม่อมยังไม่หาย แล้วถ้าแล้วถ้าหม่อมยังไม่หายแล้ว เราไม่อยู่กับพี่แล้ว แล้วถ้าหม่อมยังไม่หาย
ใช่ค่ะ เพื่อความสุขของเราสองคนไงคะพี่ต้อย
ทุกอย่างเพื่อเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ทำไปเพื่อเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพื่อเราสองคน
เพื่อน้องดาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อความสุขของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ต้อยเพื่อความสุขของเรานะคะ
ค่ะ น้องดาวอยู่กับพี่อยู่กับพี่ต้อยนะคะ นะคะ นะคะ อยู่กับพี่ต้อยนะคะ อยู่กับพี่ต้อยนะคะ